แบก นี่ครับท่าแบก หันหน้า แบก หนึ่งมันจะออกแรงนี้นะครับก็คือ มือกดตัวยก เราอยู่อย่างนี้นะ
ดันไหลลง
เป็นจังหวะนะครับ 1 2 3เห็นไหมครับ เสร็จแล้วถ้าใส่หัวไปเนาะ มันจะออกแรงนี้ตึ๊กตึ๊กอย่างนี้นะฮะเห็นไหม โอเค เสร็จแล้วก็ จัดข้อศอก เอาตรงๆก่อนก็ได้หนึ่ง แล้วก็ลงล่างสองแล้วก็บิดเฉียงไปให้สุดตรงนู้นแล้วก็ดึงเข้าหาตัวสาม หนึ่งสองสามโอเคหันหน้าไปครับ อันนี้ก็ดึงตรงๆนะครับดึงลงมาตรงๆนะครับ ดึงยืดให้สุดเนาะยืดให้สุดแล้วเราก็กระตุกมาปึ๊บ แล้วก็หมุนเข้า นะครับบิดเข้าไปแล้วก็ ยืดให้สุดลงตึ๊บ หมุนออก ยืดให้สุดปุ๊บดึงตึ๊บ อาจารย์นี้ไม่ต้องจับศอก แล้วเราก็ shake hand นะ shake hand เหมือนเทนนิส elbow ต้อง elbow ตรงนี้เนาะ จำได้ไหมครับเทนนิสก็ shake hand ขึ้นไป ล็อกก็ ล็อก แล้วนี้เราก็ดึงนิ้วคู่นะนิ้วคู่เห็นไหมครับ จับอย่างนี้นะครับ ตรงๆนี้นะครับ ดึงลงมาหนึ่ง สอง สาม เสร็จข้างนี้แล้ว ไชโย เห็นไหมครับจับลงมาตรงนี้นะครับเห็นไหมครับ ตั้งฉาก90องศาดูเขาไม่เก่งปุ๊บแล้วก็ ปึ๊บขึ้นไปโอเค ว่ายน้ำฝั่งนี้ ว่ายไป สัก5 รอบ1 2 3 4 5ว่ายกลับ1 2 3 4 5โอเค แล้วก็ โยกน้ำเอา1 2 3โอเค แล้วก็ใส่หัวไปที่ศอก1 2 3แล้วก็จัดข้อศอก
ข้างนี้ทำแล้ว
ตรงๆ เข้าหาตัว1 ลงงัดขึ้นสองบิดไป45องศา สาม โอเค ดึงลงมาตรงหนึ่ง บิดเข้า สองบิดออก สาม shake hand tennis elbow cross elbow แล้วก็ ดึงนิ้ว หนึ่ง สอง
เดี๋ยวเราไปเรียบเรียงให้นายใหม่
สาม
เราจำได้
แล้วก็ชโยชโย เรียบร้อยครับอาจารย์
ยังไม่ได้บิดตัวนี้นะ